อืมเห็ดโคนไซส์สวยครับหาดยินยอมครับ โอ้ย เห็ดโคนครับตัวใหญ่เลยครับผมอือหือเต็มคำครับ โอ้โห เห็ดโคน ตัวเบลอเลย ได้มากครับ เก็บครับ
เอาสิ เอาสิ
โอ้โห <laughs> ตัวกับเท่าแขน <laughs> อืมตัวเบลอเลยครับ
รอยผ่าคลอดนี้บอกแม่เสมอว่าต้องเลือกสิ่งที่ใช่ให้กับลูก ไฮคิวซูเปอร์โกพลัสซี
ว้าว สวยๆครับ
ที่ใช่พร้อมซินไบโอติกพลัสให้เขาพร้อม